ตลาดเดือดกองทัพรถใหม่จ่อเปิดตัวครึ่งหลังปี 2024 ค่ายจีนจัดหนักญี่ปุ่นต้องสู้ ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท เผลอแป๊บเดียวผ่านมาจะครึ่งปีแล้ว เวลามันช่างผ่านอะไรไปเร็วขนาดนี้สำหรับปี 2024 ที่ในแวดวงยานยนต์มีอะไรเกิดขึ้นมากมาย ทั้งการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ที่ดูยังไม่มีทีท่าว่าจะหมดลงซักที การลดราคาแบบครั้งมหึมา จนพาให้ตลาดรถยนต์ผันผวนกันไปทั้งหมด ทั้งรถใหม่ป้ายแดงและรถมือสองหรือแม้แต่ข่าวคราวการยกย้ายฐานการผลิตในบริษัทรถยนต์บางค่าย ที่ต้องปรับแผนการทำตลาดในบ้านเราเพื่อความอยู่รอดต่อไป คลิปนี้ที่สุดเลยจะมาเล่าให้ทุกคนได้รู้กันว่าปลายปีนี้มีรถอะไรเตรียมเปิดตัวใหม่บ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูเลยครับ เริ่มกันที่เจ้าตลาดอย่าง Toyota กับคันแรก Toyota Camry อดีตแชมป์ตลอดกาลบนสังเวียนรถ D segment ที่เพิ่งมาเสียตำแหน่งให้กับผู้เล่นหน้าใหม่ไร้ควันอย่าง BYD Seal มาคราวนี้ตัวรถยังคงอยู่บนพื้นฐาน TNGA Platform เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือหลังคา Panoramic Glass Roof ดีไซน์ด้านหน้าเป็นแบบ Hammerhead Design เปลือกกันชนหน้ามีลวดลายคล้ายกับที่เห็นใน Corolla Cross Minor Change ขุมพลังมีแนวโน้มว่าจะยุบเหลือแค่ไฮบริดอย่างเดียว เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตร รหัส A25A FXS ให้กำลังสูงสุด 186 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 221 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ให้กำลังสูงสุด 88 แรงม้า 200 นิวตันเมตร และ 40 แรงม้า 121 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าจะให้กำลังรวมสูงสุด 234 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT แบตเตอรี่เป็นแบบ Nickel Metal Hydride ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะขยับเพิ่มความจุจากเดิมที่ 6.5 mAh หรือเปล่า แต่ดูท่าทางอาจจะเหนื่อยสักหน่อย เพราะเสียงตอบรับของแฟนๆชาวไทยไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นัก ทั้งที่ตัวรถยังไม่ได้เปิดตัวในบ้านเราเลย สาเหตุก็เป็นเพราะรูปทรงตัวถังที่ดูละม้ายคล้ายรุ่นปัจจุบัน จนหลายคนแซวว่าสวยขึ้นเหมือนเดิมเลยนะ ต้องมารอดูกันว่าราคาเปิดตัวและออปชั่นจะทำให้เกมพลิกกลับมาเป็นผู้นำตลาดรถ D segment ได้หรือเปล่า ส่วนเวลาเปิดตัวถ้าไม่ใช่เดือนกรกฎาคมนี้ ก็อาจจะลากยาวไปเป็นช่วงงาน Motor Expo ปลายปีเลยทีเดียว ขั้นต่อมาคือ Nissan Serena รถ Compact MPV รถครอบครัวที่เป็นความหวังของหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ เรื่องของดีไซน์และออปชันนั้นดูเหมือนว่าจะไม่มีข้อสงสัยจากผู้ชม มีเพียงคำถามที่ว่าจะมากี่โมง และตลาดจะวายก่อนไหม เพราะถ้านิสสันยิ่งช้าโอกาสในการขายก็จะยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆ โดยทางค่ายฝั่งจีนมีรถมาจ่อเปิดตัวแล้วเหมือนกัน ทั้ง Maxus 7 ZEEKR 009 XPENG X9 และ Denza D9 ที่ล้วนแล้วแต่เป็นรถไฟฟ้ากันทั้งหมด นี่ยังไม่รวมเรื่องของออปชันและดีไซน์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอีกนะ ขุมพลังของเจ้า Serena นั้นน่าจะเป็นขุมพลัง e-power ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ 1.4 ลิตร รหัส HR14DDE ให้กำลังสูงสุด 98 แรงม้า 123 นิวตันเมตร ตัวเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่ ส่วนตัวรถนั้นขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เดี่ยวให้กำลังสูงสุด 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 315 นิวตันเมตร ส่วนตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนิสสันเขาเคลมเอาไว้ที่ 20.6 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถไซส์นี้ ส่วนช่วงเวลาและราคาเปิดตัวยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนว่าจะเป็นเดือนไหนราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าให้ดีนิสสันรีบเอามาขายให้ไวเถอะ รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจนะครับพี่ สำหรับแบรนด์ต่อไปต้องเรียกว่ามากันเป็นเครือญาติเพราะอยู่ภายใต้ชายคาเดียวกันคือ Geely Holding Group ที่ถือครองแบรนด์หลากหลายไม่ว่าจะเป็น Geely Volvo Lotus Lynk & Co Zeekr Radar และ Geometry แบรนด์แรกที่เข้ามาพรีวิวให้คนไทยได้เห็นกันแล้วก็คือ ZEEKR แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าสายพรีเมียมที่เน้นไปทางกลุ่มคนรุ่นใหม่ ชอบความเรียบหรูควบคู่กับเทคโนโลยี ประเดิมเปิดให้จองทั้ง ZEEKR X รถ SUV ที่เป็นแฝดคนละฝากับ Volvo EX30 ไปเมื่อช่วงงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา มีให้เลือกทั้งรุ่น Long Range Rear Wheel Drive มอเตอร์เดี่ยว 272 แรงม้า 343 นิวตันเมตร แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออน NMC ขนาด 69 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 445 กิโลเมตร และรุ่น Privilege All Wheel Drive เป็นมอเตอร์คู่แรงสุด 428 ม้า 542 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ขนาดเท่ากันขับเคลื่อน 4 ล้อ ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ภายใน 3.8 วิ ระยะทางวิ่งได้ไกลสุด 425 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP เช่นเดียวกัน ส่วนอีกรุ่นหนึ่งคือ ZEEKR 009 รถ MPV ร่างยักษ์ที่ตัวถังยาวกว่า 5 เมตร ดีไซน์รถทั้งภายนอกภายในมาในแนวหรูหราแบบไม่ตะโกน เพราะต้องเก็บเสียงเอาไว้กรี๊ดกับเรื่องสมรรถนะ ที่ใช้มอเตอร์คู่แรงสุด 536 ม้า ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ภายใน 4.5 วินาทีเท่านั้น ระยะทางรถวิ่งได้ไกลสุด 822 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC เห็นแบบนี้แล้ว Alphard Vellfire จะทำยังไงล่ะครับเนี่ย ส่วนอีก 2 แบรนด์ภายใต้ชายคาจีลี่ที่เตรียมเปิดตัวในไทย แบรนด์ถัดมาคือ Radar Horizon เป็นแบรนด์รถยนต์ที่มีไลฟ์สไตล์แบบ outdoor ชอบออกไปลุยแบบเท่ๆ ของจีลี่ประเดิมเปิดตัวมาด้วยกระบะไร้ควันตั้งแต่ตัวรุ่นเริ่มต้นมอเตอร์เดี่ยว อย่าง RD6 ที่ให้กำลังแรงสุด 272 ม้าทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ภายใน 6 วินาที ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวในไทยมาพร้อมกับรุ่นขับ 4 ไปเลยทีเดียว ที่ใช้ชื่อว่า Radar Horizon ตัวรถให้มอเตอร์คู่กำลังสูงสุด 428 แรงม้า ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ภายใน 4.5 วิ ระยะทางวิ่งได้ไกลสุด 520 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC จุดเด่นของเจ้ากระบะบ้าพลังไร้ควันคันนี้อยู่ที่ไฟท้ายที่คาดยาวตลอดแนว ท้ายรถเหมือนรถ SUV ซีดาน ใครขับตามหลังตอนกลางคืนไกลๆต้องไม่คิดว่านี่เป็นรถกระบะแน่นอน ส่วนแบรนด์สุดท้ายเป็นแบรนด์ลูกสุดอินดี้ของ Geely อย่าง Geometry ที่มีรถครอบคลุมกับทุก segment ไม่ตอบโจทย์คนเมือง คาดว่าจะเข้ามาขายครั้งแรกด้วย Geometry C รถแฮชแบ็กพลังงานไฟฟ้าหน้าตาแสนสุภาพ เอามาท้าชนกับ MG4 Ora Good Cat หรือ BYD Atto 3 ได้สบายๆ ขุมพลังเป็นมอเตอร์เดี่ยว 150 แรงม้า 204 นิวตันเมตร แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออน NMC ขนาด 53 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 400 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC เรียกว่ามีมาให้แบบพอใช้งานไม่ได้เน้นสมรรถนะเป็นสาย performance อะไรขนาดนั้น จุดเด่นอยู่ที่ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นต่ำกว่าล้านแน่ๆ ก่อนที่เราจะพาไปส่องรถใหม่สุดปังคันอื่นกันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ มาต่อกันที่แบรนด์ยักษ์ฝั่งจีนดีกรีเจ้าพ่อรถไฟฟ้าเบอร์หนึ่งในไทยอย่าง BYD ที่ขนขบวนรถมาถึง 6 รุ่นเลยทีเดียว คันแรกกับเจ้า BYD Seagull รถ City EV ที่เคยมาโชว์ตัวคันจริงให้คนไทยได้เห็นกันมาแล้ว ซึ่งดูหน้าตาของตัวรถที่เรียกว่าไม่ขี้เหร่เลยทำให้หลายคนยังปักใจรอวันที่ทาง Roewe Automotive จะนำเข้ามาขายในบ้านเรา ราคาคาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 450,000 ถึง 550,000 บาท เพราะมีเจ้า Dolphin เป็นเพดานราคาอยู่แล้ว ส่วนคู่แข่งก็จะมี Neta V2 ที่เพิ่งเปิดตัวรุ่นปรับโฉมไป กับวูหลิงบิงกัวที่ไม่ประกาศราคาออกมาเหมือนกัน ขั้นถัดมา BYD Seal U DM-i รถที่ได้รับความสนใจไม่แพ้กัน เพราะนี่คือรถ Plug-in Hybrid คันแรกของ BYD เลย ซึ่งทาง Roewe ได้เคลมตัวเลขระยะทางเอาไว้ที่ 1,080 กิโลเมตร เมื่อชาร์จไฟเต็มและมีน้ำมันเต็มถัง ตัวรถมาพร้อมกับขุมพลังเบนซิน 1.5 ลิตร แรงสุด 112 ม้า แรงบิด 135 นิวตันเมตร แต่เมื่อทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วจะได้กำลังรวมสูงสุดถึง 197 แรงม้า แรงบิด 325 นิวตันเมตร แบตเตอรี่มีขนาด 26.6 กิโลวัตต์อาว ซึ่งจุดขายของ Seal U คือดีไซน์ที่สวยสะดุดตา แถมมิติตัวถังก็ใหญ่กว่าคู่แข่งร่วม segment อย่าง Haval H6 และ Honda CR-V เท่ากับว่าอยู่ที่ราคาและสมรรถนะการขับขี่จริงแล้วว่าจะเป็นตัวชี้วัดว่า Seal U จะเป็นอย่างไร คันที่ 3 BYD Sea Lion 07 คงจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดว่าทำไม Seal U ถึงมีเพียงขุมพลัง Plug-in Hybrid ให้เลือกเท่านั้น เพราะไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นการขัดแข้งขัดขากันเองในบ้าน งานนี้ Sea Lion 07 หรือ Seal เวอร์ชัน SUV จะขอมาท้าชนกับ Deepal S07 โดยตรง รุ่นย่อยนั้นมีให้เลือกทั้งรุ่นที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวและมอเตอร์คู่ มีให้เลือกตั้งแต่ 231 ถึง 530 แรงม้า แรงบิด 380 ถึง 670 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้เร็วสุดภายใน 4.5 วินาที ในตัวท็อปมอเตอร์คู่วิ่งได้ไกลสุด 540 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC สิ่งที่ต้องรอดูนอกเหนือจากราคาค่าตัวคือพื้นฐานตัวรถที่เวอร์ชันไทยจะได้ใช้ e-platform 3.0 หรือ 3.0 Evo ที่เป็นรุ่นใหม่กันแน่ อีกไม่นานน่าจะได้รู้กัน คันที่ 4 กับ Denza D9 ที่เข้ามาตอบสนอง need ครอบครัวขนาดกลางที่ชอบไปไหนไปกัน หรือจะเป็นผู้บริหารที่ต้องการความหรูหราสะดวกสบายขั้นสุด ขุมพลังมีให้เลือกทั้งรุ่นมอเตอร์เดี่ยวขับหน้าและรุ่นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน4ล้อ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ใหญ่ขนาด 103.36 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 540 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC รองรับการชาร์จเร็ว DC Fast Charge สูงสุดถึง 166 กิโลวัตต์ สามารถชาร์จจาก 10 ถึง 80% ได้ในเวลาไม่ถึง 40 นาที งานนี้ Maxus 9 ต้องเปิดฮีเตอร์รอไว้เลย เพราะว่าหนาวแน่นอน ส่วนคันที่ 5 เปิดตัวมาเพื่อเอาใจลูกค้าที่มากันแบบครอบครัว แต่ต้องการตัวรถที่ขนาดกระทัดรัดกว่าต้องคันนี้เลย BYD M6 จะยิ้มแฉ่งรอให้คุณเปิดประตูขึ้นไปนั่ง ซึ่งอาจจะมีคนแย้งว่านี่มันคือ BYD E6 รุ่นที่เป็นแท็กซี่ชัดๆ แต่ช้าก่อนลองเข้ามาดูใกล้ๆให้ดี แล้วจะเห็นว่าสารพัดออปชั่นถูกยัดเข้ามาเพิ่มเติมในรถคันนี้ ถ้า E6 คือที่นั่งชั้นประหยัดบนเครื่องบิน M6 ก็เหมือนที่นั่งชั้นธุรกิจเลยแหละ เพราะมีเบาะ 3 แถวเพิ่มเข้ามาให้เดินทางกันไปได้ทั้งครอบครัว แถมไม่ต้องกลัวอึดอัด เพราะเขาให้หลังคา Panoramic Sunroof มาด้วย อะไรที่คนไทยเคยบ่นว่า E6 ไม่มี เที่ยวนี้ M6 รับจบครบทุกอย่าง ปิดท้ายคันสุดท้ายคันที่ 6 ด้วยน้องโลมาคนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือกำลังจะประกอบไทยแล้ว แม้ว่าทาง BYD จะยังไม่ได้แง้มมาว่าอะไรคือสิ่งที่เปลี่ยนไปใน Dolphin รุ่นประกอบไทยบ้าง แต่ก็เชื่อว่าด้วยต้นทุนการผลิตและการขนส่งที่ถูกลง น่าจะส่งผลให้ลูกค้าได้รับผลประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แน่นอน มารอดูกันว่าจะออกมาเป็นราคาตัวรถที่ถูกลง หรือว่าจะอัดออปชั่นเยอะขึ้น หรืออาจจะทั้งสองอย่างก็ได้ ใครจะไปรู้ ค่ายถัดมากับฉางอัน เขากำลังจะแตกแบรนด์ AVATR ออกมาทำตลาดรถหรูโดยเฉพาะ เตรียมส่ง 2 รุ่นเข้ามาขายในไทย คือ AVATR 11 และ AVATR 12 โดย AVATR 11 เป็นรถทรง SUV Coupe มาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์คู่ 579 แรงม้า วิ่งได้ไกล 730 กิโลเมตร ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ภายใน 3.98 วินาที ส่วน AVATR 12 จะเป็นรถสปอร์ตซาลูนคล้ายกับ Porsche Panamera ตัวรถยาว 5 เมตร ซึ่งเกิดจากการพัฒนาร่วมกันระหว่างฉางอัน หัวเว่ย และ CATL มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ หัวเว่ย Advanced Driving System 2.0 ด้วยนะ ส่วนเรื่องขุมพลังและแบตเตอรี่ คาดว่าน่าจะได้ใช้ร่วมกันกับ AVATR 11 ทั้งหมด ต้องมารอดูกันว่าราคาของ AVATR 12 จะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่คาดว่าจะเปิดตัว 11 ก่อน ส่วน 12 ตามมาในปีหน้า แบรนด์ถัดมา MG ซึ่งในปีนี้ก็ยังคงมีรถรุ่นใหม่เข้ามาเสริมความสดใหม่ให้กับโชว์รูมของ MG อีกเช่นเคย อย่าง MG3 Hybrid Plus รถแฮชแบ็กขุมพลังไฮบริดที่ MG หมายมั่นปั้นมือจะเจาะกลุ่ม City Eco Car เพื่อเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาด มาคราวนี้ MG3 ดูเติบโตขึ้นมากจากโฉมที่แล้ว เหมือนเด็กประถมที่วันนี้อยู่ชั้นมัธยมปลาย มาพร้อมกับขุมพลังใหม่เป็นเครื่องเบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบ ให้กำลังสูงสุด 102 แรงม้า แรงบิด 128 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด 136 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตร ทำให้ได้พละกำลังรวมสูงสุดถึง 194 แรงม้า แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนขนาด 1.83 กิโลวัตต์อาวทาง MG เคลมตัวเลขอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ภายในเวลาไม่เกิน 8 วินาที และมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยที่ 22.72 กิโลเมตรต่อลิตร นับว่าเป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดสำหรับ MG3 เลยก็ว่าได้ ต้องมาดูกันว่าสมรรถนะจากการขับขี่จริงจะใกล้เคียงกับตัวเลขที่เคลมเอาไว้มากน้อยแค่ไหน หรือควรอดใจรอไว้อุดหนุน Toyota Yaris Ativ Hybrid เลยทีเดียวดีกว่า แบรนด์สุดท้ายกับ XPENG น้องใหม่จากจีนที่ตั้งตัวเป็นแบรนด์พรีเมียมเช่นเดียวกัน รุ่นแรกที่จะนำเข้ามาขายในไทยคือ XPENG G6 รถ SUV ไฟฟ้ารูปทรงคูเป้ขนาดใกล้เคียงกันกับ Tesla Model Y และ AVATR 11 มีมาให้เลือกถึง 3 รุ่นย่อย ไฮไลท์อยู่ที่รุ่นท็อปตัวโหด ด้วยพลังมอเตอร์คู่ 487 ม้า ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ภายใน 3.9 วินาที รองรับการชาร์จเร็ว DC Fast Charge ที่ความเร็วสูงสุดถึง 280 กิโลวัตต์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นในตลาด SUV ไฟฟ้าที่น่าจับตามอง และอีกคันคือ XPENG X9 รถ MPV ไฟฟ้าสายหรูที่ขอต่อแถวเข้ามาตีตลาดในไทยด้วยอีกคัน ตัวรถมีขนาดใหญ่ระดับเดียวกันกับ ZEEKR 009 MG Maxus 9 และ Toyota Alphard เบาะนั่งเป็นแบบ 2-2-3 แถวกลางเป็นแบบ captain seat เหยียดแข้งเหยียดขาได้สบายๆ แบตเตอรี่มีขนาด 101.5 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกลสุด 702 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ตัวรถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เดี่ยว 320 แรงม้า ซึ่งก็ยังเป็นรอง ZEEKR 009 อยู่ทั้งในด้านสมรรถนะ ต้องมารอดูกันว่าทาง XPENG จะทำราคาออกมาได้ดีกว่าคู่แข่งจนลูกค้าปันใจมาหา X9 ได้หรือไม่ จากทั้งหมดที่เล่ามาจะเห็นได้ว่าช่วงครึ่งหลังของปี 2024 นี้ยังมีรถยนต์หลายยี่ห้อและรุ่นรอเข้ามาเปิดตัวอีกเพียบ ใครที่กำลังมองหารถคันใหม่อยู่ ถ้าสามารถอดใจรออีกนี้จนถึงปลายปีให้ทุกค่ายเปิดตัวรถมาให้ครบก่อนก็น่าจะดีไม่น้อย รวมถึงรถรุ่นใหม่ที่ทำตลาดอยู่ในปัจจุบันก็อาจจะต้องงัดเอากลยุทธ์ลดราคาแบบฟ้าผ่ามาสู้อีกก็เป็นได้ และคุณล่ะ มีแผนจะออกรถคันใหม่อยู่ไหมเล็งรุ่นไหนยี่ห้อไหนเอาไว้บ้าง มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ